เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับ LR Team Turles Review ของเรานะครับในที่สุดก็ได้ทำสักทีนะครับกับเจ้าตัวนี้นะ หลังจากที่เสียสละทั้งแรงกายและแรงใจนะครับผมในการทุ่มเทที่จะหาเจ้าตัวนี้มาครอบครองเอาไว้นะ กับหนึ่งในสุดยอด LR ตัวร้ายที่เรียกได้ว่าน่าจะดีที่สุดของเกมตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับกับ LR team turles นะครับผมเป็นผู้นำในประเภท terrifying conquarer นะครับผมลักษณะแบบลูกทีมจ๋าๆเลยนะ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะยืมเพื่อนเล่นไม่ได้นะครับผมต้องเปิดมาเป็นลูกทีมเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำตัวร้าย extreme strength type นะครับคีสี่ทุกอย่าง 100%นะครับผมก็นำน้อยลงมาหน่อย แต่ก็เอาไปเล่นใน VDUC นั่นเองนะครับผมแหมตัวเล่น VDUC มันเยอะแล้วเนาะเจ้าตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน LR ที่ฉีกกระชาก Super Battle Road ได้อย่างสุดโหดมากๆนะก็ต้องบอกว่าด่าน Super Battle Road เนี่ยมันเป็นด่านที่ยากที่สุดของเกม เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งที่สุดในด่านที่ยากที่สุดของเกม เพราะนั้นมันก็เป็นตัวที่น่าจะดีมากๆนั่นแหละเนาะเอาเป็นว่านะครับผมเจ้าตัวนี้มีความสามารถในการยิงไม้ตายนะครับผม stun ทั้ง 2 ลูกเลยนะครับทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เลยนะท่าใหญ่ Crushing Massacre นะครับ Rest Attack 1 turn แล้วก็ตี Mega Colossal พร้อมกับโอกาส stun ศัตรู 50%นะครับผมและถ้าเป็นท่าเล็กนะครับผม Calamity Blaster นะครับก็ตี Colossal พร้อมกับโอกาส 30%ในการ stun ศัตรูนั่นเองนะครับผมเป็นสุดยอดนัก stun ขนาดนี้แล้วก็ยังมี passive ในการหนุนอีกนะครับผมมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะมี defense ตั้งต้นมาให้นะครับผม 130% นะครับผมเพื่อนในประเภท terrifying conquarer คีบวก3ทุกอย่างบวกอีก 30%นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการที่นอกจากทำให้ตัวเองแข็งแกร่งแล้วเพื่อนยังแข็งทีมยังแข็งขึ้นมาอีกนะครับทีม terrifying conquarer เนี่ยเลยเป็นหนึ่งทีมที่น่าจะโหดที่สุดของตัวร้ายตอนนี้แล้วนะครับเท่าที่มีในเกมเลยนะคือถ้าคุณจะจัดตัวร้ายแล้วคุณจะหาว่าตัวร้ายทีมไหนเนี่ยที่มันดีที่สุดเนี่ยถ้าไม่ใช่ทีมมาชินพาวเวอร์ก็ต้องเป็นทีมนี้อย่างแน่นอนแต่ผมมาทางทีม terrifying conquarer มากกว่านะเพราะว่า Margin Power Pool มันค่อนข้างจำกัดนะครับผมส่วนเจ้าตัวนี้นะครับผมจะได้คีบวก6แล้วก็ตีเข้าทุกสีถ้าเกิดศัตรูอยู่ในสถานะ stun นะครับผมซึ่งถ้าไม้ตายมันก็เกื้อหนุนให้มันตีติด stun ศัตรูเพราะฉะนั้นมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมตีเข้าทุกสีได้ และถ้าเกิดเก็บคีได้ถึง 24 นะครับก็จะการันตีที่จะตีเข้าทุกสีไปเลยนะครับผมพร้อมโอกาสอีก 50% ในการที่จะเบิ้ลไม้ตายนะครับซึ่งการเบิ้ลไม้ตายเนี่ยถ้าเกิดมันเบิ้ลไม้ตายครั้งที่1นะครับผมก็ ยิงท่าไม้ตายใหญ่ก่อนใช่ไหมล่ะ แล้วก็เบิ้ลไม้ตายนะครับผมมันก็จะได้ทำให้พลังโจมตีของท่าเล็กเนี่ยมันแรงขึ้นมาอีกนะครับจาก 2 ล้านจะขึ้นมาอยู่ราวๆ3ล้านอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไป test กันดูในเกมนะครับผมส่วน Active Skill นะครับผมก็สามารถใช้ได้อย่างแสนง่ายนะครับเพียงแค่เลือดคุณต่ำกว่า 60%ลงมาเท่านั้นเองนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดทีมมันแข็งแกร่งเกินไปนะครับเลือดมันไม่ลดไม่อะไรนะครับก็รอไปถึง turn ที่ 8 ก็จะสามารถกินผลไม้นะครับ Fruit of the Tree of Might ได้ถึง 2 ครั้ง 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็จะได้คีย์บวก 24 1 turn นะครับผมซึ่งหมายความว่าก็จะมีโอกาสที่จะตีเข้าทุกสีได้ถึง 2 ครั้งนั่นเองนะครับมึงบ้าไปแล้วบอกครับผมคือตีเข้าทุกสีแล้วยังมีโอกาสที่จะเบิ้ลไม้ตาย <laughs> 2 ครั้งอีกอะหรือถ้าเกิดว่าผมใส่ Equip เข้ามาด้วยนะครับเป็นเบิ้ลอีก 5 นะครับทำให้เจ้าตัวนี้มีโอกาสที่จะตีไม้ตายเบิ้ล 3 ครั้งเลยนั่นเองนะครับผมโคตรโหดเลยนะ damage output โหดมาก แล้วผมก็ใส่ Skill of Attack มาอีกเลเวล5นะครับทำให้ตัวนี้มันตีแรงโดดกว่าชาวบ้านขึ้นมาอีกนะฮะ Link Skill ผมฟาร์มมาพอสมควรนะครับก็ไม่พอสมควรหรอกคือเยอะกับเต็มนะครับ2วันนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะก็ได้ในระดับนี้นะขาดอีก2ลิงก์เท่านั้นอีกนิดหน่อยนิดหน่อย 0.5%นะครับอันนี้ defense อีกนิดนึงนะฮะก็ไม่เยอะไม่เยอะพอได้อยู่นะอยู่ใน 4 ประเภทนะครับความจริงอยู่ในอีกประเภทหนึ่งที่จะเป็น cat ใหม่นั่นคือ Space Traveling Warrior ด้วยนะครับผมซึ่ง cat หลักๆของเขานะครับผมก็คือ terrifying conquarer กับ Movie Boss แล้วก็ Space Traveling Warrior 3 cat นี้นะครับผมก็อยู่ได้โดยที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น first pick เลยละกันนะครับต้องใส่เป็นลูกทีมแน่นอนนะส่วน Joy Fox กับ Final Trump ก็แล้วแต่จะจัดทรงเอาแล้วกันนะครับก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ว่าเรียกได้ว่า terrifying conquarer นี่ต้องใส่แน่ๆนะครับคือตอนนี้ตัวร้ายสีแดงนี่คือโหดขี้แตกมากๆนะครับทีมก็ออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลูกแก้วสีแดงไปด้วยแล้วกันนะครับผมเปลี่ยนไว้เผื่อแล้วกันนะจะได้เผื่อได้ใช้ไม้ตายใหญ่ดูง่ายๆนะครับผมเลือกใส่เป็นคูลเลอร์แทนที่จะเป็นบูเหลืองมาเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันอยู่ใน terrifying conquarer นะครับก็เป็นทีม terrifying conquarer หมดเลย 2 ตัวนี้ลิงก์กันดีมากอยู่แล้วนะครับทั้ง Turles 2ตัวนี้นะครับแต่ผมจะเอาลิงก์ Legendary Power จาก LR Freezer แดงละกันนะครับผมเจ้าตัวนี้ผมก็ฟาร์มลิงก์10มาแล้วนะฮะวันนี้เราจะมา test ง่ายๆ ไวๆนะครับผมจะได้ดูกันแบบรวบรัดกระชับนะครับผมไม่นานเกินไปนะครับดูว่ามันตีแรงแค่ไหนก็พอนะครับส่วนความเก่งของมันยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้เราไป test กันใน live stream หรือว่าเอามาดูกันใน การเล่น Super Battle Road ละกันนะครับผมนะเผื่อผมจะทำคลิป Super Battle Road นะครับอยากดู Super Battle Road ไหนเพิ่มเติมอีกกับทีมอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวก็จะทำนะครับส่วนตอนนี้เรื่องแหมคลิป 10 อันดับนี่ กำลังอยู่ใน progress นะอีกแล้ว <laughs> ผมอยากทำให้มันเสร็จไวๆเหลือเกินนะครับแต่ว่าแหมเวลามันก็ไม่ค่อยมีนะ คูลเลอร์นี่ช่างหัวมันนะครับเดี๋ยวเราตัดมาลองตอน Turles มาเลยดีกว่าแล้วกันนะโอเคครับผมเรียกได้ว่าล่อไป turn ที่ 6 ทีเดียวนะครับผมกว่าที่จะได้ rotation ที่ถูกใจนะครับผมแหมนะฮะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็มี ลิงก์ครบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผม defense นะครับ อันนี้ no support ไหมก็เรียกว่ามี support เป็นเพื่อนมันนะทาเลตฟ้านะฮะไม่มี support ตัว3นะครับแต่ว่าเป็นตัวแบบไหนมาลิงก์กันให้เต็มที่นะครับ defense 200,000นะครับผม <laughs> defense แม่ง200,000นะครับแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คือมันก็ auto ดีดขึ้นมาเท่านี้เลยนะครับ คือแม่งโหดโหดโคตรๆนะครับ ส่วนไอ้ฟรีเซอร์ข้างหลังนี่ก็โหดโหดชิบเป่งนะ ผมก็ฟาร์มลิงก์10เต็มหมดแล้วนะครับ ผมที่สำคัญคือลิงก์ Big Bad Boss ไง แต่ defense มันยังดีดไปได้กว่านี้อีกนะ เออ คือแม่งไปได้ถึงเท่าไหร่วะเนี่ย201,000 55%หรอมึงบ้าปะเนี่ย ไอ้นี่มันก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูนะมันลิงก์มันขึ้นมาเป็น100,000เลยนะเว้ย ปกติ defense แม่งคาอยู่ราวประมาณแบบ คือแบบเท่าไหร่อ่ะ60,000อะไรเงี้ย6-7 หมื่นนะตัวกระจอกอ่ะ คือหลังจากลิงก์ level up มานะครับ เจ้าตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น defense 100,000แล้วถ้ามันแปลงร่างนะ คือ defense แม่งอยู่ราวๆแบบเท่าไหร่อ่ะ200,000กว่าเท่ากันเลยนะ เอาจริงๆโหดใช่เล่นเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้คีเต็มที่นะครับผมก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมจากโกคูไหม ก็มาลองดูแล้วกันนะว่าเจ้าเทเลตตัวนี้จะตีโดนตีแรงเท่าไหร่นะครับเทเลตฟ้านะครับ หลังจากที่แบบว่า up link level up ขึ้นมานะครับผมก็น่าจะเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนฟิเซอร์แม่งโหดมาก ผม spoil เลยแม่งตี 6 ล้านมึงเนี่ย โอเค หวังว่าอย่า แย่งซีนเทเลตมากนะครับ 2 ล้านนะครับ เจ้าเทเลตตัวนี้นะฮะ โหดเหมือนกันนะใช้ได้นะ แค่รู้ว่าเป็นตัว support ตีได้แรงขนาดนี้นะฮะ6ล้าน4นะครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่ามึงตีทะลุโลกมากเลยนะครับผมคือก็ตีเข้าทุกสีเหมือนจีเลนนะครับผม <laughs> คือจีเลนเข้าทุกสีไอ้เหี้ยนี่ก็เข้าทุกสีเหมือนกันครับ แล้วกระไรนะครับผมสีฟ้าแล้วไงนะครับสีแดงแต่ตีเข้าทุกสีนะครับแม่งบ้าโคตรนะครับ แล้วนี่คือพลังของลิงก์เต็มที่ไงเรายังไม่ทันดูมันจะโดนอะไรเท่าไหร่เลยนะเออแต่ว่าข้ามไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยว turn หน้าก็จะมี support เป็นน้องนม น้องนม support อย่างโหดอีกอ่ะรอดูเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ผมมาอยู่ใน turn ที่ 8 พอดีนะครับ ก็ทำให้สามารถใช้ Active Skill ได้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ defense มาถึง220,000เทเลตฟ้านี่น่าประทับใจขึ้นเยอะนะครับ หลังจากที่เป็นตัวกระจอกอยู่นานนะ มันก็มีวิธีหนึ่งสำหรับคนที่แบบถ้าเกิดคุณโชคดีเปิดได้ 2 ตัวนะ เอาจริงๆผมว่า อาจจะเป็นทางที่ดีเหมือนกันนะ ที่คุณจะทำตัว ทาเลตตัวนี้นะครับ เป็นร่าง TUR ตัวนี้นะออกมานะครับผมแล้วก็ใช้มายืนคู่กันได้เช่นกันนะ เจ้าตัวนี้ก็ยังเป็นตัว support แล้วก็เป็นตัวทำ damage ที่ดีนะ ตั้งต้นมีให้ถึง 100%เลย terrifying conquarer คี2 Defense บวก 20 นะครับ ก็คิดแยกไปอีกเท่ากับว่ามันก็โหดพอสมควรนะฮะ แล้วก็มีคี3แล้วตีเข้าทุกสีถ้าเกิดศัตรูอยู่ในสถานะ stun มันก็ดีอยู่นะ เออ มันก็ support คี2 defense 30 นะฮะ แล้วก็ตี medium chance to stun ด้วยนะ Supreme Damage นะครับผม Calamity Buster ใช่ไหมอ๋อเป็น Q Driver นะ เป็นท่า Q Driver ก็เอามาลิงก์กันได้กับเจ้าตัวนี้นะ ลิงก์เท่ากันนะ ส่วนเจ้าตัว Dokkan Festival นะฮะเป็น cri 3 attack บวก 40% Super Class Enemy attack ลบ 15% ก็ดูอ่อนๆนะร่างแรกนี่ดูกระจอกไปเลยนะเรียกได้ว่าไปเอาตัวนู้นมาเล่นดีกว่า เจ้าตัวนี้มันดูดีเพราะว่ามันมีไอ้นี่เลยนะ มันมี link skill นะฮะ แล้วผมยังไม่ได้ยัด equip ด้วยว่าไปเลยเดี๋ยวกลับไปยัด equip เจ้านี่หน่อยก็ดีนะ ต้องอวยหน่อยนะเพราะว่าผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะเอาเหรียญเหลืองที่ได้มาเยอะแยะมากมายเป็นกอบเป็นกำจากการเปิดตู้ครั้งนี้นะ ไปซื้อ LR t e l i t อีกตัวหนึ่งมาทำ TUR ยืนคู่กันเหมือนกันนะ สีแดงมันจะได้โหดๆเดือดๆนะครับผมก็มีสายเปย์หลายคนเลยนะครับผมที่ ใช้เป็น Turles 2ตัวนะครับผมทำดาวลุงแม่ง 2 ตัวเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมที่เอามาเล่นกันนะแต่ตัวนี้เนี่ยมันถ้าเกิดมันแปลงร่างมันก็ Attack Defense มา 130 เลยไง แล้วมันได้พลัง support จาก Turles ด้วย แต่ว่าอย่าลืมว่า ถ้าเป็น Turles support 2ตัวมันซับกันไปซับกันมามันได้โหดกว่าเจ้าตัวนี้อีกนะ แต่เจ้าตัวนี้ก็ด้วย stat ด้วยอะไรของความที่มันเป็นDokkan Festival นะครับมันก็ดูแบบไม่แย่นะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะแล้วก็ Super Class Enemy Defense ลบ 80%เลยนะเลือดรีเลือด 15%ด้วย ก็ถือว่าเป็น ความสามารถที่โหด passive ที่ดี จากตอนแรกเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แปลงร่างแล้วน่าเกลียดนะฮะตอนนี้กลายเป็นว่าแปลงร่างแล้วน่ารักขึ้นมาทันที ก็อยากให้มันแปลงร่างได้เหมือนกันนะ โอกาสแปลงร่างมันก็ไม่ค่อยยากด้วยใช่ไหมเงื่อนไขก็แค่โอกาส 25%ในการแปลงเมื่อเลือดต่ำกว่า 80%ลงมาแปลงได้แค่ 3 turn นะซึ่งโอกาสในการแปลงร่างมันก็ดูไม่ยากนะ ตอนนี้ก็ดูเป็นตัวที่น่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามา Active Skill กันเลยดีกว่านะครับผม
新生児の実を食べ続けてきた俺に勝てると思ったか？
ผมนี่ยังชอบเลยว่ะมันเป็นเสียงของโกคูด้วยไง แล้วมันแบบมันร้ายอ่ะ มันร้ายอ่ะ
俺の勝ちだな。
เรียกได้ว่าเป็น original โกคู Black ด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะ แต่ว่าผิวมันดำนะ <laughs> หาว่าเหยียดผิวอีกอะไรอย่างงี้ racist อะไรอย่างงี้ออฟฟี่ racist เนี่ยไม่ใช่นะมันเป็น original โกคู Black นะครับ2.4 ล้านนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ไม่เบานะครับ ผมอยากลองทำ TUR มากเลยเหมือนกันนะฮะ มาลองดีกว่าว่าเจ้านี้เท่าไหร่ครับ6.6 ล้านนะผมแต่ว่ามันก็เท่านี้แหละ เราก็รู้ๆกันอยู่นะ มันอยู่ที่ราวๆนี้แต่มันเป็นตัวที่มันสามารถ break limit แถวๆราวๆ5ล้านของ LR 55%ไปได้นะครับ ซึ่ง LR 55%ส่วนใหญ่อะแล้วนี่ครับ โอกาส 50%ในการตีไม้ตายเบิร์นโอ้ I love you so much และยังมีโอกาสอีกทีนึงจาก Hidden Potential ที่ผมใส่ Equip 5 ไปด้วยนะ แต่ตายแค่นี้ก็เดี้ยงขี้แล้วนะผม คงไม่ต้องดูแล้วมั้งน้องนมมันซับดีสุดแล้วอะตัวอื่นก็ซับงั้นเอาเป็นว่าผมแถม damage จากฟรีเซอร์ตัวนี้ให้แล้วกันนะครับผมดูซิว่าจะเท่าไหร่นะครับผมฟรีเซอร์ตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น mini review ให้เลยแล้วกันนะครับผม Greatly Raised นะครับ Attack Defense 50% คี3เดี๋ยวแล้วก็ Defense อีก 50%ถ้าเกิดยืนตำแหน่งที่ 1 หรือ 3 นะครับผมแล้วก็เพิ่ม attack อีก 50%ตี Ultra Super Attack โอ้ย <laughs> อะไรเยอะแยะ เยอะแยะมากมายนะผมไปอ่านเองเลยนะอันว่ามันตีโคตรแรงแหละเจอตัวร้ายศัตรูเจอศัตรูตัวดีอ่ะมันจะตีโคตรแรงนะครับผมแล้วก็Mega Colossal Greatly Lower Attack Defense ด้วยนะGreatly Raised Attack Defense ด้วยโอ้โหท่าเล็กนี่ก็โหดท่าใหญ่ก็ยิ่งโหดนะตอนนี้ Defense อยู่ที่170,000เลยทีเดียวนะนี่เรียกว่าอะไรที่โหดมากๆเลยนะฮะก็ มาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ มี2 support ด้วยนะ ตอนนี้มีคูลเลอร์เล็กคูลเลอร์ใหญ่ คูลเลอร์ธรรมดาแล้วคูลเลอร์ที่ตายไปแล้ว เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา Dokkan Mode ส่งท้ายกันด้วยเฮ้ยเดี๋ยวสีฟ้าใส่สีเดี๋ยวจะดูจะโดนเท่าไหร่ครับ250,000หรือเปล่านะ290,000เกือบตายนะครับแต่ damage 7 ล้านนะ6ล้าน8ก็เท่ากับไอ้เบือก เทอร์เลสนะฮะทีมเทอร์เลสนะครับเท่ากันนะผมแม่งโหดเหมือนกันนะแต่เกือบตายเฮีย โดนธรรมดาไม่เท่าไหร่นะครับโดนไม้ตายใหญ่นี่เกือบเดี้ยงนะครับ ส่วนคูลเลอร์ก็แรงเข้าไปด้วยอีกนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดเอาคูลเลอร์ไปเป็นตัว support อย่างเดียว แล้วเอาตัว transformation boost อีก 2 ตัวมายืนด้วยกันก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะคูลเลอร์ก็จะแข็งแกร่งจาก passive skill ของเทอร์เลสอีกด้วยนะคือ อย่าลืมว่านอกจากตัวมันแข็งแกร่งแล้วอ่ะมันยังทำให้ทีมมา solid ขึ้นไปอีกนะครับ จะยืนเป็น support ตำแหน่งที่ 3 ก็ได้นะ ไม่ต้องหาตัวมาลิงก์อะไรให้มันมากนะ สมมุติว่า let's say ว่าเราลิงก์กันกับแค่เจ้าคูลเลอร์ตัวนี้นะครับผมมันก็จะได้ damage โคตรเยอะพอสมควรแล้วนะ ผมจะใช้ผีหลบไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะได้เห็น damage ทิ้งท้ายไหม โดยที่เราไม่เอาลิงก์10นะ ยืนแค่ตำแหน่ง 3 อย่างเดียวนะครับผม ส่วนถ้าไม่ตายนี่ ก็ส่วนใหญ่ก็ท่าใหญ่นั่นแหละมั้ง แล้วก็ Dokkan Mode นี้เดี๋ยวเราก็จะหลบๆไปนะ ไม่เอานะ ไม่กดไม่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 ปล่อยไหลไปเลย ส่วนโบแจ็คนะครับสำหรับคนที่มีเจ้าเทเลสตัวนี้นะครับผมก็แนะนำว่าคุณก็ต้องมีโบแจ็คด้วยนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะควรจะหามาไว้ด้วยกันนะฮะ มันเป็นทีมที่ตัวร้ายสีแดง terrifying conquarer Space Traveling Warrior สุดโหดนั่นเองนะครับ แล้วมึงจะเบิ้ลไปไหนเนี่ยฮะ พอได้แล้ว จะคลิกอีกแย่งซีนอีก โอเคนะครับผม4ล้าน7นะครับ ยืนตำแหน่งที่ 3 อันนี้ไม่เต็มก็เลยอาจจะไม่ตีเข้าทุกสีนะมีโอกาสเป็นไม่ได้ก็พยายามให้มันได้ ยิงถ้าไม้ตายใหญ่นะครับ แบบ 24 คีอ่ะมันจะได้ตีเข้าทุกสีด้วยนะครับผม และนี่ก็คือการรีวิวนะครับผมทีมเทเลสนะครับ LR ที่เรียกได้ว่าผมก็ทุ่มเทพอสมควรนะครับ แต่เรียกได้ว่าคุ้มมากเลยทีเดียวนะครับ ความเก่งแล้วก็เป็นของต้องมีนะครับสำหรับคนที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นระดับ Hardcore Player นะครับ แล้วก็ต้องการผ่านด่านยากๆนะครับ เอามาไว้ใช้เล่นใน challenge ต่างๆ ที่ยากมากของเกมนะครับ เรียกได้ว่าคงมีประโยชน์ในอนาคตอีกเยอะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็น LR รุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่าเก่งในระดับ top 10 ผมให้เป็น LR ตัวร้ายที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ ผมชอบมากกว่า LR จอมันบูอีกนะ จริงๆเพราะแม่งเป็นตัว support ด้วยไง โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดนะครับผม live stream ของผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเช็คลิงก์ใต้ description เข้าไปกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะครับ ผมจะได้อัปเดตข่าวสารข้อมูลแบบ Exclusive กันนะเผื่อมีอะไรจะได้ไปคุยใน Facebook ง่ายกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ